เช้าวันนี้แบมแบมคอมเมนต์ JB คุณเป็นคนขี้เหนียว คาดว่าน้องแบมน่าจะได้อ่านในกลุ่มแชทใน KakaoTalk แล้วนะคะ เช้าวันนี้ก็เลยแบบมาคอมเมนต์ใต้คลิปของแฟนคลับอากาเซ่ที่โพสต์คลิปพี่ JB เมื่อวานเลยนะคะว่าคุณเป็นคนขี้เหนียวก็คือโพสต์เป็นภาษาเกาหลีเลยโพสต์แซวๆคุณเป็นคนขี้เหนียวนะ JB คุณเป็นคนขี้เหนียวมากนะ เรื่องนี้นะคะสืบเนื่องจากเมื่อวานที่พี่ JB นะคะไปที่ร้านออมมาแล้วก็ได้พูดคุยกับแฟนคลับและระหว่างนั้นพี่ JB ก็แบบเอ๊ะฉันนึกขึ้นได้ว่าแบบเด็กๆเคยสัญญากับฉันไว้ว่าเนี่ยถ้าหากฉันเข้ากรม แบบ member ในเกาหลีก็คือเข้ากรมก็คือ member ต่างชาติอเมริกันไทยกงก็คือ ATK นะคะก็คือจะแบ่งรายได้ 1% นะคะให้กับ member ที่เข้ากรมนะคะทุกคนค่ะคือแล้วแบบเพิ่งนึกขึ้นได้ก็เลยแบบนึกขึ้นได้ไหนๆแล้วเมื่อวานก็เลยไหนลองแชทลงไปถามดูใน KakaoTalk สักหน่อยดีกว่านะเพราะก็ไม่เห็นว่าจะเคยได้เลยไอที่ 1% นั้นก็คือไม่เห็นเคยได้เลยไทยแลนด์รู้เรื่องแล้วไทยแลนด์ออกตัวแล้วคุณเป็นคนขี้เหนียวนะเดี๋ยวเราจะรอดูกันต่อไปว่าอเมริกาพี่มาร์คแล้วก็ฮ่องกงพี่แจ็คสันจะมีปฏิกิริยากับเรื่องนี้อย่างไร